Chromastone คือเอเลี่ยนที่มีสเกลพลังสูงมากๆ แต่เบนไม่เคยและไม่สามารถเข้าถึงพลังนั้นได้ ผมเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนล่ะ คำตอบอยู่ในตอนความลับของ Chromastone ที่อยู่ใน Ben 10 Alien Force ซีซั่น2 ตอนที่ 16 เทแท็กได้มาหาเบนเพื่อนำ Chromastone ไปคืนชีพให้กับดาวเพโทเปีย โดยการทำลายร่างของไดมอนด์เฮดเพื่อดึงเอาตัวสุกิไลท์หรือ Chromastone ออกมา ผมขอพูดถึงจุดนี้นิดหน่อยนะครับ สาเหตุที่เทแท็กดึงเอา Chromastone ออกมาจากตัวไดมอนด์เฮดได้ก็ไม่มีระบุไว้ในตอนครับ แล้วผมก็จะไม่วิเคราะห์จุดๆนี้ด้วย เนื่องจากมันเป็นปริศนาดำมืดที่คิดเองก็ลำบากโคตรๆเอาล่ะ มาต่อกับเนื้อหาในตอนนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวออกทะเลไปไกล เทแท็กได้อธิบายว่า Chromastone ที่ดูดซับคริสตัลแห่งพลังเข้าไปในร่างกาย และดวงอาทิตย์ 3 ดวงในระบบเรียงตัวกัน Chromastone หรือซูกิไลท์จะสามารถฟื้นฟูดาวเพโทเปียที่ถูกทำลายให้กลับมาได้ และยังคืนชีพให้กับเพโทเซเปียนทุกคนบนดาวดวงนั้นได้อีกด้วย มากันที่พลังของซูกิไลท์หลังจากที่เจ้าตัวดูดซับคริสตัลแห่งพลังกันไปเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือบินได้ครับ และอาจจะมีความเร็วที่สูงมากๆเลยก็ได้ เนื่องจากเจ้าตัวใช้เวลาแป๊บเดียวก็บินจากโลกไปถึงซากดาวของเพโทเปียได้แล้ว นั่นอนุมานได้ว่าเจ้าตัวจะมีความไวเกือบเท่าแสงเลยก็ได้นะครับ และเจ้าตัวยังสามารถมีชีวิตรอดในอวกาศได้ด้วย และเข่าของซูกิไลท์ที่วิวแก๊กหักไปหลังจากทวงคริสตัลคืน พี่หน้าหมึกก็สามารถใช้มันปล่อยแสงใส่เทแท็กทำให้เทแท็กโดนขังในคริสตัลได้อีกด้วย ทำให้เป็นไปได้ว่าพลังลำแสงของเผ่านี้จะมีหลายแบบเมื่อได้รับคริสตัลแห่งพลังเข้าไป ทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ได้มีแค่ beam ที่ยิงเพื่อทำลายล้างอย่างเดียว และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ พลังที่ใช้คืนชีพดาวเพโทเปียและคนบนดาวทุกคน มันสุดยอดตรงที่ แม้ว่าคริสตัลแห่งพลังที่เป็นเข่าของซูกิไลท์จะโดนหักไปจากตัวซูกิไลท์เอง ก็ยังจะสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ ซึ่งทำให้เบนที่แปลงร่างเป็นไดมอนด์เฮดเอาคริสตัลแห่งพลังไปทำพิธีคืนชีพชาวเพโทเปียและชาวเพโทเซเปียน เพื่อล้างบาปให้กับเทแท็กในวัยหนุ่มได้สำเร็จ จากที่กล่าวมาเราอาจจะมโนได้ว่าคริสตัลเซเปียนที่ดูดซับคริสตัลแห่งพลังเข้าไป น่าจะยังมีพลังมากมายซ่อนอยู่ภายในตัว และอาจจะเป็นรองเพียงแค่เซเลเชียลเซเปียนก็เป็นไปได้ และเทแท็กเองก็ยังยืนยันว่าซูกิไลท์ทำอะไรได้มากกว่าที่เบนรู้อีกด้วย แต่ผมก็เดาอะไรไม่ออกเลยครับ เพราะตอนเปิดตัวของซูกิไลท์เนี่ย เจ้าตัวโชว์พลังน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับคำอวยของเทแท็กที่กล่าวว่าซูกิไลท์เป็นพระเจ้าแห่งดาวเพโตเปีย ไหนจะยังมีฉากที่ผมและหลายคนเห็นแล้วก็ค่อนข้างกังขากับความเก่งของคริสตัลเซเปียนที่ดูดซับคริสตัลแห่งพลัง นั่นก็คือฉากที่เจ้าตัวไม่ยอมตอบโต้วิลแก๊กแบบจริงๆจังๆ ปล่อยให้พี่หน้าหมึกกระทืบฝ่ายเดียว และยังโดนยำใหญ่จนตุยอีกต่างหาก มันเลยดูทั้งน่าสงสัยและย้อนแย้งยังไงชอบกล ส่งผลให้พลังอื่นๆของคริสตัลเซเปียนก็เป็นปริศนาต่อไป และเราก็คงไม่ได้รู้อีกแล้วครับเนี่ยต่อจากนี้ไป แต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Chromastone ของเบนน่าจะเก่งกว่าที่เป็นอยู่ได้แน่นอน แค่ว่าเบนไม่สามารถทำได้เพราะคริสตัลแห่งพลังเป็นของศักดิ์สิทธิ์บนดาวเพโทเปีย และเทแท็กคงจะไม่เอามันออกไปไหนอีกแล้ว เบนเลยอดมีพลังขั้นเทพเลย อีกจุดที่ทำให้ผมมั่นใจว่าคริสตัลแห่งพลังเป็นของโคตรดี ก็เพราะว่าวิลแก๊กหลังจากได้มันไปแล้ว สามารถเพิ่มพลังเลเซอร์ให้มีอานุภาพถึงขั้นยิงทำลายดาวเพโทเปียให้แหลกเป็นฝุ่นผงในอวกาศ ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไหนจะวิลแก๊กที่มีอาการโกรธจัดมากๆ หลังจากโดนเทคแท็กขโมยไป และตามทวงคืนจริงจังพอๆกับที่แกเคยตามล่าเบนเพื่อออมนิทริก ตอนความลับของโคมาสโตนมีอะไรน่าสนใจเยอะเลยนะครับ นอกจากสาเหตุที่เทแท็กดึงสุกิไลท์ออกมาจากตัวไดมอนด์เฮดแบบที่ผมกล่าวไปข้างต้น ก็มีเรื่องที่ผมสงสัยมากๆว่าทำไมโคมาสโตนที่ถูกวิลแก๊กทำลายจนแหลกเป็นชิ้นๆถึงกลายเป็นไดมอนด์เฮดได้ คือชื่อตอนมาขนาดนี้น่าจะมีพูดถึงเหตุการณ์นี้ที่มันเกี่ยวข้องกับโคมาสโตนแบบตรงๆมั่ง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดถึงครับ ครับ ทีมงานปล่อยให้สาเหตุที่โคมาสโตนกลายเป็นไดมอนด์เฮดเป็นปริศนาต่อไป จริงๆเบนในตอนนี้เขาก็สงสัยเรื่องนี้นะครับ แต่เทแท็กก็ไม่ยอมเฉลยให้ฟัง และยังรวมไปถึงพลังสูงสุดของเผ่าคริสตัลเซเปียนว่ามีพลังขนาดไหนทำอะไรได้มั่ง ไอ้ที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยทีมงานคงจะตอบเฉพาะแค่ตอนที่แฟนคลับไปถามเท่านั้นแหละครับ ขอฝากเพื่อนๆที่เก่งอังกฤษไปถามแล้วกันนะครับผม ขอรบกวนด้วยแล้วกัน แล้วก็เขาอาจจะไม่มีการทำตอนพิเศษมาเฉลยนะครับ เพราะว่าโคมาสโตนเนี่ยเป็นเอเลี่ยนที่มียอดขายของเล่นต่ำมากทำให้บทของเจ้าตัวเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ ขนาดว่ามีตอนที่ทำให้โคมาสโตนดูน่าสนใจ ยังไม่ช่วยให้ยอดขายของตัวละครนี้ดีได้ขึ้นเลยนะครับ น่าเสียดายจริงๆ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเอามาคุยกับคนในเน็ตได้ก็พอแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับโคมาสโตนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม และคิดว่าโคมาสโตนที่ดูดซับคริสตัลแห่งพลังทำอะไรได้มั่งก็เมนไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะได้เข้าไปอ่าน